ครับวันนี้มีกิจกรรมสาธิตอาชีพนะครับ การทำแหนมเนื้อวัวแหนมเนื้อหมูนะครับ ที่บ้านคาใหญ่ตำบลหนองผืออำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ตั้งใจนะครับทำอาหารจัดตั้งกลุ่มโอท็อปมีการสาธิตอาชีพด้วย อันนี้คืออะไรเอ่ยท่าน ตัวนี้คือ
เตรียม
เนื้อ
ผมต้องลงหลายแน่
เนื้อใช่ไหมเนื้อเนื้อวัวนะเนื้อวัวนะฮะแล้วก็จะมีเครื่องเทศมีอะไรบ้าง มีกระเทียม
มีกระเทียมครับ
มีข้าวเหนียว มีผงชูรส มีเกลือนะครับ ต้องคั้นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะขี้เกียจแล้วไม่ได้นะนะครับ ไม่ได้ผลนะครับ คุณภาพสินค้าออกมารสชาติอร่อยครับ นี่มืออาชีพมือหนึ่งของอำเภอจตุรพักษ์พิมานเลยครับ ท่านวิทยากรเนี่ย ครับมีการสวมใส่ ถุงมือนะครับ นี่มีการรักษาความสะอาดนะครับ เวลาในการคั้นนะครับ ในการคลุกเคล้า เนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยต้อง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ต้องมีการฟักให้ละเอียดด้วย
เวลาคันให้คิดถึงหน้าเมีย
นะครับการหั่นเนื้อ การฟักเนื้อให้ละเอียดนะครับ ครับ <laughs> วันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านพี่น้องนะครับ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ บ้าน คาใหญ่นี่ก็มาเรียนรู้นะครับ ในการที่จะจัดตั้งกลุ่มอาชีพ เรามีนะฮะณที่แห่งนี้เรามีร้านค้าชุมชนนะครับ มีร้านค้าชุมชนที่เป็นตลาดในการขายสินค้าอยู่แล้ว นะครับ เรามีตู้แช่นะครับ ที่ตู้แช่เนี่ยที่สามารถ นำแหนมเนื้อหมูเนื้อวัวนะฮะมา มาขายได้ในที่แห่งนี้นะครับ เนี่ยเราวางขายได้เลยนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็ ผู้บริโภคในหมู่บ้านชุมชนของเรานะครับ ร้านค้าแห่งนี้นะครับ ร้านค้าประชารัฐนะครับ หมู่ที่สามตำบลหนองผือนะครับ
เปลือกเนี่ยบางลงเนี่ย
ครับ
เฮ้ยหัวท่าน เฮามาเลยไปชิมก่อนท่านพยาบาลเฮาชิมบางน้ำเนี่ยเออ
มีผงชูรส ด้วยโรยหน้านิดหน่อยนะครับ
ชิมคือเห็นเฮาเฮาเห็นเฮากินเนี่ยล่ะ
แกบางน้ำหมดดิ
ซ้ำเห็นเฮากินเนี่ยแต่ว่าอยากให้มันออกแก๊สจังหน่อย
ครับ ครับผมเอาเริ่มคลุกหน่อย
ออกแก๊สก็เฮาเห็นเฮากินเนี่ย
ในคลุกโชว์หน่อยอ่าตอนนี้เอาเกลือลงไป
ครับเกลือ
เนื้อหมูประมาณอยู่นี่ประมาณ
โอ้เรื่องมาเรื่องมัน
ประมาณกี่กิโลอยู่เนี่ย
เนื้อหมูโลเดียวนี่เนื้องัว
นะครับ เนื้อเนื้อวัว เนื้อวัว นะครับ ประมาณการนะครับ หนึ่งกิโลต่อเกลือประมาณกี่ช้อน
ซ้อน ซ้อนเมื่อเกินซ้อนเครื่องครับมันจะเข้ม
อ๋อ
เขาลองชิมมึงยังไง
ครับผม แล้วผงชูรสนี่ใส่ทั้งซองไหม
บ่ครับ
นะครับ
พอแล้ว
นะครับ
จับอันนี้เลย
ข้าวเหนียวหนึ่งปั้นนะครับ
จับเวลานี่
เอาไหนลองไหนลองไหนลองหน่อยนะฮะ
เอาที่หมายนะครับ จับเวลานี่
ยี่สิบนาทีเต็มๆนะครับรับรองเมื่อยแขนแน่นอนนะครับ
จับเวลาเนื้อง่วน
แขนชา
สี่สิบแล้ว
นะครับ อ่า อันนี้เนื้อหมูนั่น
อันนี้
อันนี้เนื้อวัวนะฮะนั่นเนื้อหมูโทษทีนะครับผม
สามกิโล
ครับตอนนี้ท่านหัวหน้าประสิทธิ์ก็
ตองเขามานำอยู่สองตอง
ได้ชี้แนะแนวทางการบริหารจัดการกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ
แต่ว่าตองมันบ่พอ เอามาเสียสอง
เหลือแต่ตอนต้องพิสูจน์คุณภาพ คิว ซี ผลงานนะครับ ท่านหัวหน้าประสิทธิ์นี่ท่านก็ ทำงานมานานนะครับ
เตรียมมา
สำหรับเมนูนี้เนี่ยท่านริบรองมาหลายอำเภอและในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดหรือ
เอาที่เราออก
จังหวัดอื่นๆนะครับ
มันมันปิดมา
ก็
มันยัง
รู้ได้ว่าสินค้ามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนสามารถประเมินได้ทันทีนะครับ
มันต้องแต่งเนื้อให้มันดี พวกพวกไอ้
ครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ
มันอยู่ประมาณนี้ยี่สิบบาท
แหนม หมูแหนมวัวก็นะครับส้มหมูส้มวัวก็
น้อยก็นี่ก็มันสิน้อยพวก
เสร็จรุ่ล่วงไปแล้วนะครับหมูส่วนมากก็จะใส่ถุงพลาสติกอย่างนี้นะครับ
ไว้ไหม
แต่วัวก็จะใส่ใบตอง ใบตองก็จะเป็นอ่าแผ่นเล็กๆนะครับใส่ใส่ไอ้ร่องร่องไอ้ถือมาโซ่เนี่ยห้องจากแผ่นสองแผ่นนี่สิบ่เอายกขึ้นโซ่นะครับยกขึ้นโซ่เนี่ย
ทำเลย
นะครับแบบไหนนะครับ
แฟนออก
อันนี้แผ่นนอกนะครับ
หมอห้อง
หมอนทอง
เลยทำลงไป
แผ่นในตัวนี้จบเลย
วันนี้ ลงไปนี่
แค่นี้ใช่ไหมครับในยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย นะครับ แบบนี้ อ๋อ
โอ้แสดงว่าเคย
ม้วนม้วนแบบนี้เนาะม้วนแบบนี้
เคยห่ออยู่เนาะ
แล้วก็เอาเอาเนื้อเนื้อวัวใส่ใช่ไหม นะครับ
ครับ
เอาใส่ไฟเข้มเอาใส่ นะครับ
มือเนื้อ
นะครับ เอาใส่ไปเนี่ย เอาใส่แล้วติอ๋อ
ครับครับนี่
เข้าติดตัวยังไหน
บ่จวงว่าเสียครับ
เด้
มันมือมันมือ
มันแตก
เอาไปก่อน
อ๋อแตกนี้ก็ใช้ไม่ได้นะฮะ
มันปั่นไว้แล้ว
ต้องเอาใหม่ก่อน นะครับต้องมีการ นวดใบตองใช่ไหม
บอกปั่นซอยกันบ่
นะครับ นะครับ
ก็ไม่ได้ขาย
ข ขนาดเท่าไหร่ เอาปั้นขนาดเท่าไหร่ไฟเช่นลองมึงเอากำลังถ่ายพี่ดีโอด้วยนี่
ขันขัน
ครับนี่
นะครับเอาประมาณประมาณขนาดนี้
เนี่ยมันต้องขั้นไหนได้ก็นี่
ยี่สิบบาทนี่เฮาอยู่
ยี่ยี่สิบบาทเนี่ยยกโชว์หน่อย
ให้มันเหนียวไหมแม่
ยกโชว์หน่อยฮะ
คือยังไงเท่าหน้าไปตอน
เดี๋ยวนะครับ
อ่า
ตอน
เด้อ
อ่า ยี่สิบบาทประมาณหนึ่งกำมือนะ
แม่
นี่ครับยี่สิบบาท
นี่ยี่สิบบาทนะฮะยี่สิบบาทครับผมอ่าเอาบรรจุใส่ใบตองนะครับบรรจุภัณฑ์ก็คือใบตองนะฮะ
ให้เบอร์ศูนย์
ครับ
ประมาณนี้
โอเคไข่เบอร์ศูนย์นะฮะ
เอาผู้ใดอยากได้ก้อนนี้เอาเงินมายี่สิบบาท
นะครับ อ้าว
อันไหนนี้ได้บ่
<laughs> นะครับแล้วก็เอา ม้วนใส่ใบตองหน่อยนะครับนะครับ
เดี๋ยวนะครับเด้อ
ว่ามันสิได้ที่ว่ามันโอ้ย
ครับ นะครับ วันนี้จะตั้งกลุ่มนะครับแล้วก็ ก็ ต่อไป วิทยากรก็จะถ่ายทอดความรู้ให้หลังจากนั้นกลุ่มก็ไปดำเนินการต่อก็ขาย
อยู่ตรงนี้
นะครับสินค้านะครับของอยู่ของกิน
ก็สิบ่ได้หลายปานใด
นะครับ ทำวันนี้ขายได้วันนี้ทำพรุ่งนี้ก็ขายได้พรุ่งนี้นะฮะ
เอาอยู่ตรงนี้ก็พอที่หลัง
นี่ฮะแหนมวัวที่คั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะอย่าง
บ่ต่ำกว่าสิบห้านาที
ต่ำๆนะครับ
เดี๋ยวไปใจ
นะครับก็ผ่านพ้นไปแล้วเอาไหนลองห่อหน่อยท่านผู้ใหญ่เคน
แล้วเรามีไก่ราคาหาม
นะครับ
เอาบันท่านี้เลยวะ
ตัวนั้นขายมัน
ไหนไหนห่อหน่อยเมื่อกี้ห่อแล้วพลาดนะฮะอุตส่าห์ถ่ายวิดีโอไว้นะฮะรอบนี้
โอ้ตัดตัดออก
ราคาไหน
ลองลองลองหน่อยฮะลองของจริงหน่อย
วันหลายเลย
ต้องใช้มือใช่ไหมครับ ถุงมือไม่ได้
มันมือมันง
นะครับ
กันกันไม่ก็ได้อยู่ครับ
ครับผมครับครับครับโอเคถ้าถุงมือใหม่ก็ได้ ไหนลองหน่อยฮะอันนี้ที่ปั้นไว้แล้ว
ใหญ่อยู่
ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท
นี่ครับ
ประมาณนี้นะครับ
กิ้งเข้าไปทั้งที่
ครับ
ครับกิ้งเข้าไปทั้งที่
ครับผม
ครับตรงตรงตรงมีมีมีตัดมี
ครับ
เออผ่าผ่าผ่า
ต้องระวังใช่ไหมครับใบตองอาจจะแตกได้ถ้าแตกนี้ก็เสร็จเลย
นี่ไปตัด
ต้อง ค่อยๆนวดนวดนวดใช่ไหม
ครับ
นวด
ผมเดี๋ยว
นะครับนวด
เดี๋ยวครับเด้อ
อ่า
ตอนย่างเอาก็ตี
ครับครับผมตัดออกอ่า
ประกันเอาข้อแม่น
แล้วก็
ว่าครับมุมมันจังสวย
มันอยู่ที่ว่าคนเลี้ยงอีกต่างหาก
ครับ ตัดออกนะฮะ
ครับมุมนี้
การไปเปรียบอีก
อ๋อทำมุมนะครับทำมุม ได้แล้วก็ยาง
ยางครับยาง
ยางนะครับยางยางครับผม ยางใช้สองเส้นมัดอย่างนี้ โอ้โหยี่สิบบาท ถ้ากินกับข้าวเหนียวเยอะๆเนี่ย กินประมาณสองห่ออิ่มเลยนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับเรียบร้อยครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมาก
ข้างหลังจะห้อง
ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านคาใหญ่นะครับกลุ่มเป้าหมายสมาชิกกลุ่มทรัพย์เพื่อการผลิตก็ได้มาฝึกอาชีพนะครับได้แล้วหนึ่งอาชีพสองอาชีพนะครับทำแหนมเนื้อส้มหมูส้มวัวนะครับเนื้อหมูเนื้อวัว นะครับรสชาติแซ่บๆอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเราครับ ท่านณรงค์วิทยาครับท่านผู้ใหญ่บ้านขาใหญ่หมู่ที่สามตำบลหนองผืออำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ท่านอำนวยการให้เกิดสินค้าโอท็อปนะครับนะฮะแว่วๆว่าท่านจะเป็นประธานกลุ่ม โอท็อปด้วยนะครับกลุ่มแหนมเนื้อเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับบ้านขาใหญ่นะครับส้มหมูส้มวัวบ้านขาใหญ่ก็จะเป็นสินค้าโอท็อปอันเลื่องชื่อของอำเภอจตุรพักตรพิมานต่อไปครับรสชาติอร่อยเยี่ยมเลย
อร่อยเยี่ยม